ห้องวิทยุในฐานทัพกลางคืนอากาศเย็นชื้น เสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆเหมือนจะหยุดทุกเมื่อ หลอดไฟสีเหลืองอ่อนกระพริบเป็นจังหวะ เสียงวิทยุซ่าๆดังแทรกในความเงียบ สิบเอกสาวุธนั่งอยู่หน้าโต๊ะรายงานตัวรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปตรวจสอบค่ายทหารชายแดนที่ถูกปิดร้างมาหลายปี เพราะมีชาวบ้านแจ้งว่ามีเสียงปืนและเสียงเดินกลางคืน เขาลอบถอนหายใจเบาๆรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับภารกิจนี้ ประตูค่ายเป็นเหล็กสนิมเขรอะ มีโซ่ขาดวางอยู่บนพื้นหญ้าสูงเกือบถึงเอวขึ้นรกสองข้างทาง ป้ายเขตหวงห้ามเอียงเกือบจะหล่น ไฟส่องทางที่เสาแรกดับสนิท สราวุธยกไฟฉายส่องเข้าไปในค่าย ทุกย่างก้าวเสียงรองเท้าบูตอกระทบพื้นปูนก้องสะท้อนกลับมาเหมือนมีใครเดินตามเงียบๆ ลมหายใจเขาเริ่มแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว สนามฝึกกลางค่ายกว้างโล่งมีเสาธงสูงตั้งตระหง่าน ธงชาติสีซีดและขาดรุ่งริ่งกำลังโบกไหว ทั้งที่อากาศรอบข้างนิ่งสนิทจนได้ยินเสียงหญ้าเสียดสีกัน สราวุธหยิบวิทยุรายงานศูนย์ว่าไม่พบสิ่งผิดปกติ แต่เสียงที่ตอบกลับมามีเสียงซ่าซ่าแฝง พร้อมคำพูดที่ไม่ใช่หัวหน้าของเขารายงานกลับฐานเดี๋ยวนี้ เสียงนั้นช้าหนักและเต็มไปด้วยความเย็นเยือก ทางเดินระหว่างเรือนนอนทหารเงามืดเกือบสนิท ไฟเสาติดเพียงดวงเดียวแต่กระพริบไม่หยุด กลิ่นเหล็กเก่าและฝุ่นคละคลุ้งในอากาศ ขณะเดินกลับเสียงกึกกึกกึก ของรองเท้าบูตอดังไล่หลังมาอย่างชัดเจน เขาหันขวับไปดูแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า ความเงียบถามเข้ามาแทนที่ ไฟสนามฝึกติดพรึบโดยไม่มีสาเหตุ แสงสีขาวส่องสว่าง เผยให้เห็นแถวทหารหลายสิบคนยืนเรียงตรงในชุดสนามเก่า บางคนมีรอยกระสุนทะลุศีรษะ บางคนมีกล้ามเนื้อเน่าเปื่อย ดวงตาขาวโพลนเหมือนลูกแก้ว พวกมันยกมือทำวันทยหัตถ์พร้อมรอยยิ้มบิดเบี้ยวเสียงพูดนับสิบประสานกันก้องกังวาน ยินดีต้อนรับกลับสู่กองร้อย กลางสนามฝึกหมอกควันปกคลุมหนา เสียงรองเท้าบูตอดังพร้อมกันเป็นจังหวะหนักๆ อากาศเย็นเหมือนยืนอยู่ในห้องแช่แข็ง แถวทหารผีเดินเข้ามาใกล้ล้อมสราวุธเอาไว้ แล้วคว้าตัวเขาลากหายเข้าไปในเงามืด เสียงร้องของเขาถูกกลืนหายไปในความเงียบ เช้าวันถัดมาฟ้าหม่นหมองลมพัดเบาๆ หมวกเหล็กของสราวุธวางอยู่บนแท่นเสาธง ธงชาติยังคงโบกไหวเหมือนเดิม ใต้หมวกมีเศษกระดาษเก่า เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ผมติดเวรอยู่ที่นี่แล้ว หมึกซีดราวกับเขียนด้วยมือที่หมดแรงจนแทบจับปากกาไม่อยู่